คือตำรวจเขาเอาผมไปสอบสวนที่ศาลเยาวชนเขาบอกว่าทำยังไงคุณทำอะไรเพื่อนผมว่าผมเอาสายแลนรัดคอเพื่อนครับ
เพื่อนจอร์ดผมไม่รู้ว่าอะไรคือมุกอะไรคือความจริงผมงงไปหมดแล้วเพื่อนจอร์ด งงชิบหายเลย
ปั้งเลย
ดึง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 
แฮม
Billie Jean
แฮมแฮม
สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยนี่มีทั้งเพื่อนว่านเพื่อนต้นกล้าและเพื่อนเติร์ดเราคิดถึงพวกนายจังเลย
ทำไมมึงไม่ซื้อเสื้อเผื่อโตหน่อย
อันนี้ของน้อง
อ๋อโอเคประหยัดแบ่งกันใช้
คุณครูมีแฟนยังครับ
มีแล้ว
เฮ้ย
จริงเหรอแฟนแล้วเหรอมีแล้ว
หมายถึงครูคณิตศาสตร์ที่ห้องเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
แล้วไอ้ครูพละที่วันก่อนมีข่าว
มันก่อนมีข่าว
เฮ้ยคุณครูนี่เจ้าชู้เหมือนกันนะครับเนี่ย
เจ้าชู้เจ้าชู้คุณครูเวลาตรวจงานนะครับถ้าเกิดว่าไม่ขึ้น IG ให้คุณครูคุณครูโกรธเลยนะครับ
อ๋อขึ้นให้หน่อย
เขาบอกขึ้นให้หน่อยขึ้น
ขึ้นให้ทั่วๆตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ขอขึ้นแบบอันเดียวใหญ่ๆ
ใช่
หมดเลยใหญ่ๆเขาคนเดียวเลย
EP นี้ยังคงอยู่กับลูกค้าที่น่ารักของเราเหมือนเดิม AMD นะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตชั้นนำรายเดียวที่ผลิตทั้ง CPU และ GPU ทำให้การทำงานรองรับกันได้เป็นอย่างดี และเพิ่มประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของความแรงและการประหยัดพลังงาน แล้ววันนี้นะคะท้ายคลิปเรามีคำถามพิเศษสำหรับนักเรียนทางบ้านด้วยแจกคอมพิวเตอร์จาก AMD นะคะ รอฟังให้จบคลิปด้วย
ว้าว
เรื่องนี้นี่คือ ผมนี่ยิ่งกว่าไว้ใจครูผมไว้ใจ AMD
ผมไปซื้อคอมล่าสุดไอ้จอยก็บอกว่าพี่เฮียเอานี่เลยสเปคนี้ไปเลยต้อง AMD แรงจริงยังไม่ทันกดเลยจับมาปุ๊บแม่งคลิกให้เลย คือประมวลผลเร็วเร็วมาก
นั่นน้องมึงเสียใช่อันนั้นน่าจะเมาเบิ้ล
ครูจะอธิบายกติกาของวันนี้ให้นะคะ เราจะแบ่งไป 4 เลเวลนะ Easy Normal Hard และ Legendary คะแนนก็ตามความยากง่าย รู้แล้วกดตอบได้เลย ต้องแข่งกันความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจแต่ความฉลาดเป็นเรื่องของคุณครูค่ะ
ไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์คณิตศาสตร์ห้องข้างชอบคุณครู
นักเรียนโอน้อยออกกันค่ะ
น้อยฮึบนี่
เด็กชายว่าน
normal 3
คำถามข้อนี้ตั้งใจฟังค่ะ ต้องฟังให้อาจารย์จบก่อนนะ
อะไรนะ
ต้องฟังให้อาจารย์จบก่อน
ฟังอาจารย์ให้จบ ฟังครูให้จบก่อน
เขาเรียนถูกแล้วนะก็เข้าใจนะ ต้องฟังให้อาจารย์จบก่อน
เหตุการณ์ที่คอมพิวเตอร์ต่างๆ ทั่วโลกเกิดบั๊กเมื่อใช้งานจนถึงหลังเที่ยงคืนของวันที่ 31 ธันวาคศ 1999 และเข้าสู่วันที่ 1 มกราคศ 2000 แต่ระบบกลับเข้าใจว่าเป็นคศ 1900 ทำให้การทำงานเนี่ยของระบบผิดเพี้ยน เหตุการณ์นี้เราเรียกว่าเหตุการณ์อะไร
โอ้โหบังฉุบแล้วกันผมถอนตัวผมว่าผมผิด
ใครก็ได้อะ
พี่ว่าน
Y2K ครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เกือบแล้วผมจะตอบ Millennium แล้วตะเกีย
Y2K ครับ มันคือ years to kilo อะไรประมาณนี้
ใช่
ใช่ แล้วก็คนเนี่ยก็แห่แหนเข้าไปกดเงินใน ATM ว่าเออเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนแบบปีเปลี่ยนเป็น00เดี๋ยวเงินจะหาย
ยุคนั้นคือสื่อทุกสื่อเนี่ยก็ต้องมีคำนี้แปะอยู่ไม่งั้นเหมือนดูเชยอ่ะ
แล้วมันคือ year 2 kilo จริงเหรอ
Yellow to koala
ผมไม่รู้
Yellow to koala เหรอ
ครูอธิบายก่อนเหตุการณ์นี้ Y2K ทำให้เกิดแบบธนาคารไม่สามารถจ่ายเงินลูกค้าได้ ทุกอย่างมันรวนไปหมดเลย เที่ยวบินต่างๆ ก็ต้องถูก cancel แล้วก็ตลาดหุ้นนี่คือแบบล่ม
จริงๆอะ Y2K ก็คือ 2,000 2K อะพี่ K คือกิโล กิโลคือ0ยกกำลัง3
ตอนนี้คือพวกเราแย่มากนะจอร์จคือเราพูดเรื่องจริงอ่ะมันก็ไม่จริง เราพูดเรื่องไม่จริงเขาก็คิดว่าเรื่องจริงตอนนี้มันอีลงตุงนางไปหมด
พี่เข้าใจผม
สุดเหวี่ยง
ต้องการเข้าใจผม
สุดเหวี่ยงครับ
โอเคค่ะ ข้อนี้นะคะ เด็กชายว่านได้ไป 100 คะแนน เด็กชายว่านได้เลือกค่ะ เพราะเด็กชายว่านตอบถูก
ผมขอเลือก Legendary 3 ครับ
อันนี้โจทย์ข้อนี้เป็นคำถามจับคู่นะคะ จงจับคู่จอยกับเครื่องเล่นเกมให้ถูกต้อง
โอ้ยสบายกลุ่ม
Legendary เหรอ
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
ขึ้นภาพค่ะ
โอ้ยไม่ทัน
1 กับ D dog ครับ 2 กับ A 3 กับ C B กับ 4 ครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
นี่เพิ่งออกล่าสุดเลยนะเนี่ย Atari 2006เขาบอกว่าจะมากินตลาด Play 5ให้ได้
อันนี้คือมุกใช่ไหม
เขาเรื่องจริงเขากลับมาแล้ว Atari กลับมาแล้ว
ซึ่งจริง ๆ แล้วเกมที่เราเห็นกันอยู่ตรงเนี้ยเขาใช้ CPU และ GPU ของ AMD เหมือนกันนะ
ใช่ มันถึงได้เร็วแรงแล้วเล่นด้วยกันสนุกขนาดนี้ไงจอ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Xbox One Sony Play 4 Play 5 Nintendo Wii U แล้วก็ Atari VCS
ครับผม
จริง ๆ คือ AMD ก็อยู่ใกล้ตัวเรามาก ๆ แต่เราแค่อาจจะแบบไม่รู้ ข้อนี้เด็กชายว่านได้ไปอีก 200 คะแนนโอ๊ย
เด็กชายจอร์จ
ทำไมวะ
เห็นหัวเด็กชายจอร์จหน่อยครับคุณครูทำอย่างนี้ตลอดเลย
พี่ใจอ๋อครูให้เด็กชายจอร์จได้ไป 200 คะแนนค่ะ
ใช้วิธีเดียวกับไอ้คลาสที่แล้วก็อะไรอย่างนี้มา
ครูจำผิดเองเด็กชายจอร์จเลือกค่ะ
Easy 1
ตั้งใจฟังนะคะ ถ้าฟังเสียงรู้แล้วกดตอบได้เลย เสียงต่อไปนี้คือเสียงจากโปรแกรมอะไร พร้อมแล้วฟังค่ะ เด็กชายเติร์ด
Skype
ถูกต้องค่ะ
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
เด็กชายเติร์ดได้ไป 50 คะแนนค่ะ เด็กชายเติร์ดเลือกเลยค่ะ
เอา normal 1 ครับ
คำถามนะคะ สินค้าที่ใช้บิตคอยซื้อชิ้นแรกคือสินค้าอะไร เด็กชายเติร์ดค่ะ
รถสปอร์ต
ผิดค่ะ
ไม่เคยกดเลยเหรอ ต้องบ้านแล้วกดเลย บ้าน
กาแฟ
ผิดค่ะ
ไม่มันต้องถูกเว้ยพี่
อ๋อจริงป่ะ
ใช่สมัยก่อนบิตคอยมันถูกมาก
สินค้าที่ใช้บิตคอยซื้อชิ้นแรกคืออะไรอันนี้ผมน่าจะพอนึกออกนะ
เด็กชายว่านค่ะ
เพื่อนครับ
เชี่ยวต้องถูกแน่เลย
ต้องถูก
วันนั้นเนี่ยไอ้จอร์จมันไม่ยอมเป็นเพื่อนผม ผมเลยบอกว่าผมถือบิตคอยน์อยู่นะจอร์จ
ผมก็เลยยื่น wallet ให้มัน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นผมเนี่ยคนแรกเลยที่ซื้อ และจอร์จเป็นสินค้าแรกที่มันรับบิตคอยน์แล้วบอกว่าโอเคเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่ใช่ค่ะ เด็กชายเตยคิดว่าอะไร
อาหารทะเล
แซนด์วิช
พิซซ่า พิซซ่าร้านปาป้าจอนค่ะ ก็คือวันที่ 18 พฤษภา 2010 มันจะมีคนหนึ่งชื่อเลโซฮันเยสนะคะ เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ ได้โพสต์บน Bitcoin Forum ว่าเขาเนี่ยต้องการใช้ 10,000 บิตคอยน์ตอนนั้นอะมูลค่าแค่ 40 ดอลเอง ใช่ เพื่อซื้อพิซซ่าปาป้าจอน
วันนั้นน่ะผมก็เจอนะไอ้คุณคันนารอเยฟเนี่ย
ฮันเยสฮันเยส
อ๋อโทษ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 
นารอเยส
สรุปคะแนนตอนนี้เด็กชายต้นกล้า0คะแนน เด็กชายว่าน100 คะแนน เด็กชายเติร์ด50 คะแนน และเด็กชายจอร์จ200 คะแนน
โอ้เย่โอ้เย่
ยอด
ตาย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 
ข้อนี้ไม่มีใครตอบได้เลย แต่ว่าคนที่ตอบคนสุดท้ายคือเด็กชายว่าน
เดี๋ยวได้หนึ่งครับ คุณครูขอบคุณมากครับ
คำถามคือ แร่ที่เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต CPU คือแร่อะไร
จำชื่อไม่ได้
อะไรวะ kryptonite เหรอ
ไม่ใช่ครับ
แน่
ถ้าไปที่อเมริกาแล้วแบบนึกถึงสถานที่หรือพื้นที่ที่หนึ่งที่เขาแบบมีแต่คน tech เก่ง
ซิลิคอนเหรอ ซิลิโคน ซิลิโคน
เดี๋ยวนะฮะ
ละลายนะพี่ CPU
อันนี้ทำ CPU ทำจมูกครับ
ไอซิลิคอนน่ะนายฉลาดมาก
ๆอ่ะเด็กชายเติร์ดตอบเอาคำตอบเดียว
ซิลิคอนคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ซิลิคอนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ชื่อเมืองชื่อเมือง
ชื่อเมืองอ่ะ
ซิลิคอนเป็นธาตุโลหะ ที่เขาใช้ผลิต CPU ผลิตพวกแบบว่าชิ้นส่วนในรถยนต์ไปจนถึงการผลิตคอมพิวเตอร์ แต่ปัจจุบันนี้แร่เนี้ยเริ่มขาดตลาดแล้ว แล้วที่ตรงนั้นเขาไปตั้งว่าซิลิคอนวัลเลย์เพราะว่ามันแบบว่าเป็นแหล่งรวม
เคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน
ใช่
ตัดซิลิโคนออกได้ไหม
เด็กชายเติร์ดได้ไป 200 คะแนน
โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยดิ
ซิลิคอนอยู่ตรงหน้าแต่แบบตอบซิลิโคนอ่ะ
คำมันไม่รู้จักซิลิคอนไงเป็นชื่อเมือง เราก็เลยอ๋อซิลิโคน เฮียไว้เสริมจมูก
ต่อไปเด็กชายเติร์ดเลือกค่ะ
Hard แล้วกันยังไม่ถูกเลือกเลย 2 ครับ
ระบบปฏิบัติการแรกสุดที่ออกแบบโดย Microsoft มีชื่อว่าอะไร
คอนด้า
คนทานมัน
ใช่คอนด้า
เฮ้ยหรือว่าใช่
ตอบเลย DOS
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย เออใช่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 เพื่อนจอร์ดผมไม่รู้ว่าอะไรคือมุกอะไรคือความจริงผมงงไปหมดแล้วเพื่อนจอร์ด งงชิบหายเลย เกือบแล้วเกือบกดแล้วคอนท่าภาค2นี่
<laughs> AMD กับ Microsoft เนี่ยเขาเป็น partner กันด้วยนะคะ ล่าสุดก็มีพัฒนา CPU Ryzen 6000 ซึ่งมีตัวชิปความปลอดภัยของ Pluton ของ Microsoft ฝังอยู่ข้างในช่วยเพิ่มระดับความปลอดภัยของผู้ใช้งานด้วย โอเคค่ะ เด็กชายว่านได้ไป 150 คะแนนค่ะ
สุดยอด
โอเคค่ะ เด็กชายว่านเลือกค่ะ
Easy 4 ครับ
Easy 4 ค่ะคำถามคือตัวละครนี้ชื่อว่าอะไร
โอ้ย
กำลังจะกด
Donkey Kong
ถูกต้องค่ะ Donkey Kong
โอ้ไม่ทันกดไม่ทัน
สมเป็นจอร์จสมเป็นจอร์จ
อันนี้ตัว main ผม
Donkey Kong เนี่ยเป็นศัตรูตัวแรกของมาริโอ ซึ่งมาริโอปรากฏตัวครั้งแรกในเกม arcade ของ Donkey Kong ในปี 1981 ชื่อว่า Jumpman เด็กชายจอร์จต่อไปได้อีก 50 คะแนนค่ะ สรุปตอนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยได้ไป 250 คะแนน เด็กชายต้นกล้าต้อง
เฮ้ย
คือผมปกติผมติดคิดเยอะไง
เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เราแค่คิดไม่ทันนะผมคิดไม่ทัน
เด็กชายต้นกล้าต้องนิดนึง
เราเข้าใจไว้นาย
อันนี้เด็กชายจอร์จให้เด็กชายต้นกล้าเลือกคำถามแล้วกันเนาะ
เอา hard 3แล้วกันครับ hard 3
นี่
โอเค ข้อนี้ครูเชื่อว่าเด็กชายต้นกล้าตอบได้แลนย่อมาจากคำว่าอะไร
เฮ้ยแลนเยอะ
เด็กชายว่านค่ะ
Local Area Network ครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้พี่ว่านสุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดว่ะ
สุดยอดเลย
คือตอนเด็กอ่ะผมเคยเอาสายแลนอ่ะรัดคอยจอร์ดคือตำรวจเขาเอาผมไปสอบสวนที่ศาลเยาวชนเขาบอกว่าทำยังไงคุณทำอะไรเพื่อนบอกว่าผมเอาสายแลนรัดคอเพื่อนครับสาย local area network เหรออ๋อคุณตำรวจ
บอกชื่อเต็ม
เขาให้ข้อมูลผมมาผมก็เลยจำได้
ข้อนี้เด็กชายว่านได้ไปอีก 150 คะแนนค่ะ เยอะมาก เด็กชายว่านค่ะ
hard 4ครับ hard 4
โจทย์คือเสียงต่อไปนี้เป็นเสียงเพลงจากเกมอะไรและภาคอะไร ทั้งเกมและภาคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วฟังค่ะ
โอ้ยโดมาแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วสักทีสักทีเว้ย
ไปเลยไปเลยไป
Grand Theft Auto San Andreas
ถูกต้องค่ะ สงสัยขนาดเด็กชายต้นกล้าได้ไป 150 คะแนนค่ะ
ยอดเลย
โอ้เยอะมาก
คือขึ้นมาไม่ถึง4 beat นะเมื่อกี้ปั้งเลย
ตึงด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 ึง
แฮม
Billie Jean
แฮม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 
นายต้องขัดไม่งั้นเราสามคนก็ไปยาวๆเลย
โอ้ผมคิดอยู่ว่าคุณทำอะไรกัน
คุณเมื่อกี้เป็นอย่างอื่นได้เป็น hi-hat เป็นอะไรก็ได้
อ๋อ
ซิกซิกซิก
เด็กชายต้นกล้าค่ะ
เอา normal 2 แล้วกันครับ
คำถามคือ1กิกะไบต์เท่ากับกี่เมกะไบต์
1,000 เมกะไบต์
ผิดค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ1กิกมันก็ต้อง 1,000 เมก
เออ ไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกกูจะตอบเท่ากับ3 Smoky Bite แต่กูว่าไม่ตอบ ไม่น่าเล่น
เฮ้ย ตลกนะ คุณน่าจะไปเวนี้
อ้าวผมลอง
เฮ้ย Smoky Bite เหรอ
ผมลอง 997 เมกะไบต์
ผิดค่ะ
จริงเหรอทำไมวะเราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ย
ก็199.99ต้องกล้าลองดู
มันจุดไปได้เรื่อยๆนะ เพราะเราเหลือแค่คำตอบเดียวไม่งั้นผมจะตอบสมมติกี่ใบ ผมไม่ว่าแล้วนะ
1024
1,000 ผมว่า 1,027
อ้าวให้มากกว่าก็เป็นคนตอบ
ใช่เหรอ
เด็กชายต้นกล้าค่ะ
1,024 ครับ ขโมยคำตอบ
ถูกชัวร์เลยเชี่ย
ถูกต้องค่ะ สุดยอดมาก 1,024 เมกะไบต์นะคะข้อนี้
ก็ทำไมพี่ว่านไม่ตอบพี่ว่านก็รู้เนี่ย1,024
คือคิดว่ามันน่าจะใช่
เก่งมากเลยอ่ะ
คือมันคุ้นตา
คุ้นตาใช่
ใช่เพราะแล้วพอบอก24พวก
เดี๋ยว
กูต้องไว้ก่อนเฮียเดี๋ยวตัดแล้วดูไม่ดี
โอเคเด็กชายต้นกล้าได้ไปอีก100คะแนนค่ะ
แจ๋ว
พี่ต้นกล้าเด็กชายเติร์ดและเด็กชายจอร์ดได้ไป250คะแนนและเด็ก
พี่เรา
ทำไมต้นกล้าเป็นพี่อ่ะ
ซิ่วผมซิ่วมาเนี่ย
เด็กนอกครับผมแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเข้ามากลางเทอม
อะไรวะเนี่ย
เด็กชายว่านได้ไป400คะแนนค่ะ
โอ้ย
เก่งมากเก่งมากเด็กชายต้นกล้าเลือกเลยค่ะ
Legendary 2
คำถามนะคะบิตประกอบด้วยค่าตัวเลขอะไรบ้าง เด็กชายเติร์ดค่ะ
8
ผิดค่ะ
8ไม่ใช่เหรอ8บิตเนี่ย
0 กับ 1
ถูกต้องค่ะ
คืออะไรวะไม่เข้าใจเลยนึกว่า8ถูก14 128
ที่แรกกูนึกว่ามึงรู้ พี่เติร์ดกดปุ๊บ8
แล้ว1กับ0คืออะไร
สมมุติว่า 0 1 1 0 1 0 1 คือ A นี่คอมพิวเตอร์มันคิดได้แค่2เลข
บิตนะคะย่อมาจากคำว่า binary digit binary แปลว่า2 digit ก็คือ
ตัวเลข
คือลำดับชั้นของข้อมูลที่เล็กที่สุดการที่แบบว่าเลขอะไรอย่างเงี้ยจะทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้จะต้องเอามาแปลงให้อยู่ในรูปของเลขฐาน2ก่อนเมื่อแปลงแล้วเนี่ยจะได้เลขแทนสถานะเปิดและปิดของสัญญาณไฟฟ้าที่เรียกว่าบิต2ค่านั้นก็คือ0และ1อย่างที่เด็กชายจอร์จบอกก็คือ
0 0 1 1 0 1 0คือตัวอักษรใดตัวอักษร1คือ1 command
ครับผม
แต่ถ้าเป็นตัวเลขอารัมบิกอันนั้นจะมี10เลข
อ๋ออาราบิก ถ้าแอโรบิกมึงไปข้างหน้านี่ลานนี่มีเต้นอยู่
เด็กชายจอร์จได้ไป200คะแนน อุ้ย เด็กชายว่าน450แล้วนะ
ผมไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ผมเอา hard
แต่เสียงมึงเฮิร์น
มันมีตัว R
โอเค
ข้อนี้เป็นข้อสอบ looking นะคะคำถามคือรูปใดต่อไปนี้เป็นภาพถ่ายดิจิตอลรูปแรก เด็กชายจอร์จค่ะ
1ครับ
ผิดค่ะ เด็กชายเติร์ดค่ะ
4ครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่าบอกนะว่านั่นคือรูปนายอ่ะ
ต้องไปยังไงครับตะกี้
อ๋อก็บอกว่าเออใช่ก็คือตอนนั้นเออเป็น
อ๋อเล่าเรื่อง
นายก็เล่าไปเลยในโม
ใครถ่าย
อ๋อใช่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 
นั่นคือรูปนายเหรอ
คุณแม่ถ่าย
นั่นรูปจากแม่นายเหรอ
ใช่
บอกแล้วตอนแรกแม่สอนให้เลือกคบเพื่อน ไม่เวยแล้ว
คุณจะอธิบายให้ฟัง
อ้าวไม่ให้พี่อธิบายพี่ตอบถูก
ฟังเวอร์ชันพี่เติร์ดก็ได้ค่ะ
ตอสอะตอบไปเบอร์หนึ่งใช่ไหมแต่แล้วเด็กชายเติร์ดคิดว่ามัน choice มันเหลือ3ละ
มีหลักการนี่เหี้ย
แล้ว3มันตัดออกไปเลย3มันเป็น 3D แล้ว2มันเป็นพิกเซลไง
แล้วสี่อ่ะ
ก็เป็นพิกเซลถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆไปต่อเหอะ ขอโทษครับ ตอบถูกยังไงให้ดูโง่
ภาพดิจิตอลแรกนะคะนี้รูปนี้ภาพที่ 4 สร้างโดย Russell Kirsch นะคะเป็นภาพถ่ายดิจิตอลตัวแรกที่เขาเนี่ยถ่ายรูปลูกชายของเขาไว้คือจริงๆแล้วว่าเขาถ่ายจากกล้องฟิล์มนั่นแหละแต่ว่าเขาไปสแกนภาพแบบเป็นดิจิตอลมันก็เลยกลายเป็นว่ารูปถ่ายดิจิตอลรูปแรกข้อนี้เด็กชายเติร์ดได้ไป150คะแนนค่ะ เด็กชายเติร์ดค่ะ
เอา easy 3ครับ
โอ้คำถามเหลือน้อยแล้วเนาะ
น้อยแล้ว
เด็กชายจอห์น
เด็กชายว่านก็ไม่ตั้งใจครับ อ๋อนี่เล่นเบลอเหรอวงเบลอเหรอ
บุษบา
เอาบุษบา
ฟังโจทย์นะคะ
โอ้เมื่อกี้ถ้าครูบูฮู้ตลกเลยนะ
เหี้ยจริงด้วยตะกี้วูฮู้ตลกเลยถ้าครูวูฮู้ขึ้นมา
3 4
ไม่ได้ ไม่เป็นไรครูเข้าโจทย์เลย
ไปต่อไปต่อ
โอเคฟังโจทย์ให้ดีนะคะรูปนี้เคยเป็นโลโก้ของโปรแกรมอะไร
โอ้ย
Photoshop
ถูกต้องค่ะ รูปนี้จริงๆแล้วเป็น Photoshop เวอร์ชัน7.0 นะคะในปี 1988 นะคะโดยมีชื่อเดิมว่า Image Pro และต่อมาก็ถูกซื้อโดยบริษัท Adobe System ในปีเดียวกันก็เลยเป็น Adobe Photoshop เด็กชายจอร์จได้ไป 50 คะแนน
สุดเหวี่ยงไปเลยจอร์จสุดเหวี่ยงไปเลย
ตอนนี้เด็กชายจอร์จคะแนนนำมาก
โอ้โห
500 คะแนน
ว้าว
ส่วนเด็กชายว่านและเด็กชายเติร์ดได้ไป 400 คะแนนนะคะและเด็กชายต้นกล้า 250 คะแนน
สบายเพื่อนสบาย
เด็กชายต้นกล้า
ต้นกล้าเก็บ
เก็บให้หมดเลยไหม
งั้นเอา
สบาย
มีสิทธิ์ชนะหมดเลย
easy ให้หมดไปเลยครับ easy ครับ easy 2
ฟังคำถามนะคะซาโตชิ นากาโมโตะคือนามแฝงของผู้สร้างอะไร อุ้ยเด็กชายจอร์จค่ะ
บิตคอย
ถูกต้องค่ะ บิตคอยอ่ะจุดประสงค์ของเขาคือเขาอยากสร้างสกุลเงินที่เป็นอิสระไม่ขึ้นกับองค์กรหรือไม่ขึ้นกับบุคคลอะไรเลยเขาก็เลยต้องใช้นามแฝงเพื่อไม่ให้แบบว่าการที่เขาออกมาพูดหรือทำอะไรอ่ะมีผลต่อราคาขึ้นราคาลงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคุณซาโตชิ นากาโมโตะคือใคร
เขาอาจจะเป็นพี่เหว่งก็ได้นะครับ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
คุณซาโตชิ
เป็นได้ทุกคนเป็นได้ทุกคน
เราจะเห็นใครเดินไปเดินมาแล้วก็มีเงินทองขนาดนี้ได้ยังไง
อาจจะเป็นครูเองก็ได้
อาจจะเป็นครับหรือคุณคือซาโตชิ
โอเคค่ะเด็กชายจอร์จ
ต้องกล้าเอาไหน
เอา normal ให้จบไปเลยไหม
รีบตอบได้เตะบอล
ฟังคำถามนะคะ บุคคลในภาพนี้คือใคร
เชี่ยใครวะอเมซอนไงเจ้าของคือใครอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่พ่อกูก็โอเคแล้ว อ่ะผมลองดูผมลองเจฟเบซอส
โอ้ถูกต้องค่ะ อุ้ยเขาคือใคร
ผู้ก่อตั้ง Amazon.com
ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ก็ถูกแล้วไง
ถูกแล้วก็มีอเมซอนอยู่ตรงป้ายไปเลย
นี่จริงๆคือถ้ากล้องกว้างกว่านี้หน่อยจะเห็นผมนั่งทำงานอยู่
ใช่คืออันนี้มันลิงก์กันว่านี่คือเจฟเบซอสเขาคือจอร์จเบเซฟ
เฮ้ย
ไม่ใช่
โอเค จริงๆ ตอนนั้นเจฟเนี่ยเขาอายุ 30 ปี เขาก็เริ่มต้นธุรกิจขึ้นมา โดยเริ่มจากแบบว่าไอ้โรงรถบ้านเขาธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ใช้ประตูบานไม้อะมาเป็นโต๊ะทำงานของเขา โดยเริ่มกับ นักโปรแกรมเมอร์อีก 2 คนพนักงาน แล้วก็ตัวเขาและภรรยาก็กลายเป็น4
อันนี้ปีอะไรครับ
นี่คือจุดเริ่มต้น
ปีโป้เมื่อกี้ปีโป้ฮาเลยนะ
ในรูป อ่ะพี่เตอร์ถามใหม่
ไม่นึกเลยต้องส่งไปอีกรอบ
ตอนนั้นน่ะเขาเริ่มสร้างธุรกิจอะแค่ 10,000 เหรียญสหรัฐ แต่ตอนนี้มูลค่าที่เขาทำได้คือ 179 พันล้านเหรียญสหรัฐ เด็กชายจอร์จได้ไปอีก 100 คะแนนค่ะ โหเก่งมาก
เวียงสุดเวียง
จอยไม่ต้องตอบหรือมั้งข้อนี้
ผมจะไม่ตอบละ
สรุปคะแนนนะคะ เด็กชายว่าและเด็กชายเติร์ดได้ 400 คะแนนเท่ากัน และเด็กชายต้นกล้า 250 คะแนน ส่วนเด็กชายจอร์จนำโด่งไปที่ 700 คะแนน
เดี๋ยวครู เดี๋ยวเราว่านับ 1 2 3 4กันใหม่
ไม่เก่งดนตรีไง
อยากจะวูก็วูไม่ดูบีดดูบาร์เลย
ข้อสุดท้ายนะคะ ฮาร์ดแวร์ชิ้นหนึ่งที่เป็นหน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์ เปรียบเหมือนสมองที่คอยทำหน้าที่ในการตัดสินใจหรือคำนวณข้อมูลคำสั่งที่ได้รับมา ฮาร์ดแวร์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไร
เดี๋ยวผมจะไม่จอดไม่ตอบแล้วไง
ไหนบอกไม่
ไหนพ่อ ถ้าผมจะไม่
ให้ตบคนแรกเลย
จรรยาบรรณ
อ๋อ
CPU
ถูกต้องค่ะ
จบแล้ว
CPU ย่อมาจากอะไร
เซ็นทรัลอะไรสักอย่างอะ
Central Processor Unit
Processing Unit อุ้ยโอ้โหทุกคนแบบ
แต่ว่าจอร์จมึงรู้ไหมว่าถ้าต้นกล้าไม่ได้200คะแนนเนี้ยมันจะต้องซ้ำชั้น
อ้าว
CPU ครับ
เอาไงเอาไปตัดต่อ
CPU นะคะ
ข้ามไปเลยด้วย คืนกระดิ่งคืนกระดิ่ง
โอ้โห skip ad กดแม่งกด skip ad กูแล้ว
คืนกระดิ่ง
โอ
ควรอธิบายก่อน
้ตายแล้ว
CPU ย่อมาจาก Central Processing Unit AMD เนี่ยได้พัฒนา CPU นะคะมาตั้งแต่ปี 1977 มี CPU ออกมาหลายตัวมาก ซึ่ง CPU ตัวล่าสุดของ AMD มีชื่อว่า Ryzen ซึ่งนอกจาก CPU แล้ว AMD ก็ยังมี Product GPU ด้วย ซึ่งเป็นผู้ผลิตเดียวในโลกที่ผลิตทั้ง CPU และ GPU มันก็เลยทำให้แบบว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โอเคค่ะ จบไปแล้ว สรุปคะแนนค่ะ เด็กชายจอร์จชนะไปที่ 900 คะแนนค่ะ
ของหลวงชิบหายแล้ว
ครูครับ
เฮ้ยต้องสอบตกแล้วครูครับ
จอทำของพังครับครู
ครูอย่าโทรบอกแม่ผมนะ
ใช่เอ้ยใช้ได้ถือว่ามึงซ่อมแซมเก่ง
เด็กชายต้นกล้าได้ไป 250 คะแนน เด็กชายว่านและเด็กชายเติร์ดได้คะแนนไปเท่ากันคือ 400 คะแนนค่ะ
ไม่แล้วข้อสุดท้ายก็บอกว่าจะไม่ตอบด้วย
บอกจะไม่กดแม่งก็แม่ง
เครียด
ครูผมจะโดนเพื่อนเกลียดไหมครับ
ไม่รู้ไงไม่รู้
อ้าว ทำไมไม่เกลียดดิ
โอเค อันนี้คำถามสำหรับนักเรียนที่บ้านนะคะลุ้นรับของขวัญสุดพิเศษนะคะจาก AMD ซึ่งก็คือโน้ตบุ๊ก AMD แบบ T&L Thin and Light มูลค่า 27,990 บาท มาพร้อมสเปคขั้นสูงแบบ AMD A plus A ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ AMD นะคะ ช่วยทำให้เกิดประสิทธิภาพการใช้งานที่ทรงพลังแต่ประหยัดพลังงาน ใช้ CPU AMD Ryzen 5006U และ GPU AMD Radeon นะคะทำให้เกิดความแรงขึ้นเป็นแบบทวีคูณประหยัดขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้นอีกด้วย
แก๋ว
วิธีการตอบคำถามนะคะ ง่ายมากเลยก็คือนักเรียนที่บ้านสามารถแบบว่าตอบคำถามลงใน Facebook และ YouTube โดย Hashtag มาด้วยนะ อย่าลืม Hashtag นะ AMDX ยกกำลัง โดยทีมงานเราเนี่ยก็จะแบบว่าสุ่มเลือกหนึ่งคนที่ตอบถูก ใครตอบถูกก็ได้ไปเลยคอมพิวเตอร์ 27,990 บาทค่ะ
คำถามครับ
คำถามคือ AMD ย่อมาจากคำว่าอะไร
เด็กชายเตยครับ
เขาไม่ให้ตอบเขาไม่ให้ตอบเดี๋ยวนักเรียน่ทางบ้านเขารู้
ใช สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ AMD อีกครั้งนะคะ AMD ไม่ใช่แค่ CPU เล่นเกม แต่คืออนาคต Total Entertainment ในโลกอนาคตนะคะสำหรับใครที่มองหาโน้ตบุ๊กอยู่ก็อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ AMD เพื่อความแรงประหยัดและปลอดภัยต่อข้อมูลค่ะ
สุดยอดสุดยอด
นักเรียนที่นั่งตรงนี้ทำไมไม่มีแจกอ่ะ
กูเอา900 แต้มไปแลกคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี่ไงก็มีรางวัลให้ใช่ไหมที่บ้านอ่ะ
เฮ้ย
ได้ไหม
โอ้ที่บ้านคืออะไรวะอยู่ๆครูก็เดินมาเหมือนจะกระซิบด้วยนะเด็กชายจอร์จครูมีรางวัลที่บ้าน
ตายแล้ว กูหันหน้าหาเมียคว้างเลยเมื่อกี้ ไอ้อิงมึงฆ่ากูดีกว่า
กูหมายถึงแบบเรียนดีที่บ้านให้รางวัลไง
อ๋อคือหมายถึงว่าบ้านผม
ตกใจหมดเลย
เกือบตาย
โอเคสำหรับวันนี้เสร็จแล้วค่ะ
ทุกคนทำความเคารพซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับคุณครูครับ
ครับคุณครู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเตะบอลเตะบอลไป
ไปแต่บอล